ได้มาได้อยู่ดอก
เออ อันอายุเท่าไหร่ก็ถามอีกแน่
ก็ ช่วงปีใหม่นี่ก็สิ70แล้วล่ะครับ
ปีใหม่นี่70บ่ โอ้เกิดเท่าไหร่
98หรือ97นี่ล่ะ
97บ่
ครับในร้านนี้
พร้อมกัน
เอา ร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่เนาะช่วงนี้ก็ได้
มันดูแลมันเพิ่นพอเป็นพอไปพ่อใหญ่
ครับ
ต้องดูแลอีหลี
อยู่ ทางบ้านทางวัดมีกฐินอยู่ครับ
วัดสิถิ่มมันเพิ่นเบิ่งแล้วมันเพิ่น ก็เลยดูแลมันจักหน่อยพ่อใหญ่ มันก็เลยฟื้นขึ้นมาจักหน่อย
ครับ
<laughs>
เอาร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงต่อไป
สาธุ
ลูกกับหลานกับญาติกับโยมนี่ล่ะต่อไป
เออ
ฉันเข้าฉันนั่นก็ แซ่บอยู่คือเก่าเนาะ แซ่บอยู่เนาะ
เออ ก็ พอพิจารณาอยู่พ่อใหญ่ แต่ต้องระวังระวัง เรื่องอาหารอันดับหนึ่ง
เอาจังไดก็ รักษาสุขภาพ เป็นสำคัญ
มันเรื่องอาหารนี่คักอีหลีเด้อพ่อใหญ่ ต้อง อันนัวๆแซ่บๆมีต่างๆเผ็ดๆเค็มๆมันๆหวานๆบ่ได้จักอัน
ครับ
จืดๆ
โอ้แซ่บไปแล้วจุด
เออคันบ่แซ่บจังอยู่ได้
ครับ
จังซี่นะ โอ้โยมพ่อ <laughs> อยู่ดีสบาย
อยู่ดีสำบายครับ
อืม
เพิ่นในท็อปที่ท็อปเพิ่น อยู่กำลังเข้ามา
บ่
เพิ่นได้ไปสอบติดอยู่ลำปางครับไปสัมภาษณ์วันที่17
อืม
เดือนหน้า เป็นบุญให้หมอเนี่ยก็ให้
โอ้สาธุสาธุ <laughs> นิมนต์ข้าหน่อย
เอาหลวงพ่อก็มา
โอ้สาธุสาธุสาธุข้าหน่อยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วข้าหน่อย
คารวะ
เจริญในธรรมข้าหน่อยเด้อ
คือว่า
ว่า
ฉันเขาทงเนาะ
กรรมฐาน
คนเขาปลาเลยครับเขาทง
บรรยากาศดี
ถามเนี่ยเพิ่นบ่มาบ่เนาะปีไก่มา
แต่เราท็อปไปรถไปจอดใส่ล่ะ
ก็ ฟังเลยว่ะเอาทำพิธีครับ
เออเดี๋ยว
ว่า
หลวง ตาเราพักผ่อนจะหน่อยเนี่ยนั่งรถมาไกล
ฉันน้ำฉันนี่จักวันละ
เดี๋ยวก็คุยกับลูกอยู่ว่าขึ้นบันไดเฮาไปนิมนต์เพิ่นมา บิณฑบาตบ้านเฮาไปยังไงจักเช้าอยู่
วันนี้เท่าไหร่
บ่แต่ก็สิจัดหลังพักนี่ไปล่ะบ่สิทำ
โอ้ย
พิธีขึ้นอย่างเดียวครับ
บ้านหลังไหน สั่งแล้ว
โอ้อยู่ดีสบายอยู่บ่ล่ะ <laughs> สาธุสาธุเลย
สบายดีอยู่ครับ
อยู่ดีสบายอยู่ เออดีหลายเลย
ครับก็สำหรับช่วงนี้ทาง
ไปสอบ
ที่อาจารย์
พระคุณเจ้า มาจาก บ่อนเกาบอมา พอมาถึงก็ได้นั่งพัก จากข้าวสักวันแล้วก็เราก็จัง จะได้ทำพิธีรวมกัน ปะบันเฮาบันทะโพเนาะ
นับแล้วก็บานนั้น ไปใส่ซองกันจัง ไว้ ไป คอย ข้างเพิ่นนั่น ครูบาอาจารย์หลาย คอยข้างเพิ่น
เอากะซอยกันทาง อาจารย์ เอากะดี
อากาศก็ดี
มื้อนี้ก็ คือ มี พี่น้อง ได้มาร่วมกัน โมทนานำทาง แม่อัน กับแม่สังวานนะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้ ทำบุญ นิมนต์พระคุณเจ้า มาสันภัตตาหารเพล อยู่ บ้านทงก็อากาศก็ ดี มันก็บ่เห็นน้ำหรอกปีนี้แต่ปีกายก็เห็นน้ำ นั่งสันอยู่นี่ก็เห็นน้ำแต่ปีนี้ก็ลงโกนเซ่แล้ว
มันบกแล้ว
โกนห้วยโกนเซ่แล้ว สำหรับปีนี้ก็คือจะเป็น อาหารก็คือจะเป็นปลา ส่วน ทางบ้านเฮามีมาอีกบ่หรือจังได
หลายวันนี้งานดำครับจังยังไง
ก็บ่เพียงเนาะ
เริ่มบ่
<laughs>
ก็ โมงครึ่งแล้ว
แม่น
แต่ว่าถ้าเฮาพร้อมแล้วก็
หลวงตาปรารภกับ ญาติโยมจักหน่อย
ไป
เออ
ก็ได้ ว่าแต่ว่าลุกไปสอง ไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์
เอาก็สำหรับช่วงนี้ก็พี่น้อง ญาติโยมก็มาฮอดมา คือสิพร้อมกันแล้วเนาะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เฮามาทำพิธี เอาช่วงนี้คือสิพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วก็ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
สาธ
อะระหังสัมมา
ุ
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
อ้าว ถามแหน่จักหน่อยเด้อ ผู้ใดบ่ได้ศีลห้ายกมือขึ้นเบิ่ง ได้เบิดพ่อใหญ่ เพราะฉะนั้นสมาทานเองโลดเด้อ ตั้งนะโมแล้วก็ว่าไปโลดนะพร้อมกันดังๆเด้
เอาพร้อมกันเด้อพี่น้อง
คันบ่ดังสิให้เว้าใหม่เด้
เอาว่านะโมพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
โห
ว่าดังๆไม่อีกมันดูนิพพานะ
นิพพานะปัจจโย โหตุ
อิ่มใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่ญาติโยม เอาเห็นอย่างต่อบัดนี้ จักโมงแล้วพ่อใหญ่
4 โมง เลยครึ่ง
ฮะ
ถวายแม่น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  เออ
4:40ครับ
ทำ
เอาจังสีสาพ่อใหญ่
แต่ทำนะครับ
ยังเวลาหลายจะหน่อยอยู่นิมนต์ครูบาอาจารย์ ถวายพรพระจังหน่อยซะ ให้มันเป็นบุญเป็นกุศลพิเศษอีก
ครับ
แล้วก็ เวลาพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นถวายพรพระเด้อญาติโยมกับภาวนา ยกจิตมาไว้ที่หูไผหูมัน ได้ยินหนอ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 ภาวนาเรื่อยไปเด้อ มันจึงครบวงจรของบุญ อานิมนต์นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุต Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
ภิมุลชยมังคลาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานันเนกวิวิธานิจุปันตวานิโมขังสุขังอภิกัมมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถอิตายสัพพปานินางบุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังขยานังนันทิวัฒโนเอวังสวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมทาติสุนังคันตังสุมังคลังสุปมาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันธาเท ปาทากิเน
สาธุพร้อมกันดังๆเด้อ
สาธุ
เก่งเนาะ สาธุ <laughs> เอาเฮ็ดหยังต่อบัดนี้พ่อใหญ่
เอากะสิพ่อถวาย พระกระท่านตัว เอามีผ้า สังฆทานมา แล้วบ่พี่น้อง เอามา สุดซึ่ง เอา ถ้าแล้วแล้วเอามาถ้ายังไม่แล้วก็ จัดให้มันแล้ว ครับก็สำหรับพี่น้องผู้ที่มา ร่วมงานมาโมทนานำกันคือ เป็นเงินจำนวน 4,000 โอ้ 3,470 บาทเอาสาธุนำกัน สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาผ้าเขารับ เอาใส่ แล้วก็จึงย่อไว้นำกันสักก่อน เอาลงทำแล้วก็